IQ UP ระดับ สี่ ขวบนะคะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ วัย สี่ ขวบ เพิ่มเชาวน์ปัญญาพัฒนาสมองซีกซ้ายขวานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเนื้อหาด้านในเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ค่ะจะแบ่งออกเป็นกิจกรรมต่างๆนะคะ มีหัวข้อโจทย์ให้ มีคำถามให้ค่ะ แล้วก็สามารถลงวันที่การทำกิจกรรมได้ด้วยนะคะ มีทั้งหมด หกสิบหก กิจกรรมด้วยกันนะคะ น้องๆฝึกทำแค่วันละ สาม กิจกรรมนะคะ ก็ยังพัฒนานะคะ ศักยภาพทางด้านสมองซีกซ้ายขวาให้กับน้องๆนั่นเอง ด้านหลังของหนังสือค่ะ นี่นะคะ จะมีเฉลยให้ด้วย มีตารางสรุปผลคะแนนนะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ ขนาดใหญ่ เอ สี่ เลย แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ เป็นกระดาษหนาอย่างดีนะคะ หากสนใจก็สามารถนะคะ ซื้อเป็นชุดหรือว่าจะซื้อแยกเล่มก็ได้ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ IQ UP ระดับ สอง ขวบ สาม ขวบ สี่ ขวบ แล้วก็ ห้า ขวบค่ะ